สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะเล่าเรื่องลูกหมูสามตัวที่ตัดสินใจสร้างบ้านใหม่กัน ลูกหมูตัวแรกชื่อหมูอ้วน เขาบอกว่าผมจะสร้างบ้านจากฟาง ง่ายที่สุดเลย ส่วนลูกหมูตัวที่สองชื่อหมูผอม เขาคิดว่า ผมว่าบ้านไม้ดีกว่า ดูแข็งแรงกว่าเยอะ แล้วลูกหมูตัวที่สามชื่อหมูฉลาด เขาส่ายหน้าแล้วบอกว่า ไม่ได้นะ ต้องบ้านอิฐสิถึงจะปลอดภัยที่สุด หมูอ้วนรีบสร้างบ้านฟางอย่างรวดเร็ว เสร็จแล้วก็นอนเล่นสบายใจ หมูผอมก็สร้างบ้านไม้เสร็จตามมาติดๆ แล้วก็หัวเราะเยาะหมูฉลาด หมูฉลาดใช้เวลาสร้างบ้านอิฐนานมากๆ กว่าจะเสร็จก็เหนื่อยแทบขาดใจ แต่แล้วหมาป่าเจ้าเล่ห์ก็มาถึง ฮ่าฮ่าฮ่าผมจะเป่าบ้านพวกแกให้พังเลย หมาป่าเป่าบ้านฟางของหมูอ้วนพังครืนในพริบตา หมูอ้วนวิ่งหนีไปบ้านหมูผอม หมาป่าตามไปเป่าบ้านไม้ของหมูผอมก็พังอีก ลูกหมูสองตัวรีบวิ่งไปหลบในบ้านอิฐของหมูฉลาด หมาป่าเป่าลมจนแก้มป่องก็ไม่สำเร็จ บ้านอิฐแข็งแรงมากๆ สุดท้ายหมาป่าเลยยอมแพ้ ลูกหมูสามตัวเลยปลอดภัย และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขในบ้านอิฐของหมูฉลาด เห็นไหมครับเพื่อนๆ ความขยันและความรอบคอบสำคัญที่สุดเลย